อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับที่ สิบแปด นะครับพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาทุ่มสี่สิบนาทีนะครับ อ่ะมาดูถอนต้นไม้ให้ใครบ้างนะครับนี่ ของหลวงพ่อนี่สิบ สิบต้นพันแถมสี่นี่ไซส์กระถางหกนิ้วนะครับที่จะเอาไปขึ้นแปดนิ้วนะครับนี่ สิบต้นพันแถมสี่ค่าส่งร้อยห้าสิบนะครับนี่ ก็คัดเฉพาะดอกบานให้หลวงพ่อเลยนะครับก็ยังมีตรงนั้นอีกสองชุดแหละแต่ดอกมันตุมๆนะครับก็นี่หลวงพ่อสั่งเลยนะครับ แล้วก็ไม้ตอลีลาเล่นรากนะครับที่หลวงพ่อสั่งไว้สิบสี่ต้นนะครับบางตัวก็ถอนขึ้นแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าหากรากแห้งก็จะส่งให้นะครับนี่ของหลวงพ่อ นะครับแล้วของพี่วันชัยสองปี๊บหกต้นนี่ ที่ลงคลิปไว้นะครับนี่เห็นไหม นะครับนี่นี่สองปี๊บหกต้นนี้ต้นที่สิบห้าเห็นเปล่าถอนออกมานี่ใหญ่มากไม้พวกเนี้ยบางโตไม่ได้กักให้พี่ไม่ได้กักให้ลูกค้าคนใดคนหนึ่งนะครับสั่งก่อนได้ก่อน นะครับส่วนพอเนี่ยพอตอนบ่ายก็มาเนี่ยจะเอาต้นนั้นต้นนี้บอกอ้าวทำไมไปเร็วจังบอกว่าลงคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ใช่ไหมแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาสั่งของไม่เคยได้เลยทำไมรู้สึกว่าเจ้าเจ้าที่ได้บางโตก็จะบอกนะว่าเจ้าไหนลูกค้าเจ้าไหนรับไปพอตอนลงคลิปใช่ไหมบอกทำไมลูกค้าเจ้านี้ได้ตลอดเลยอ่ะทำไมของฉันไม่ได้เลยต้นใหญ่ๆอ้าวก็เขาพอบางโตลงคลิปเสร็จอ่ะ เขาก็ดูเขาก็สั่งเลยไงครับ อ่าไม่ได้ว่าทอดเวลาที่จะให้บางโตจัดโปรเพิ่มอีกอะไรอีกมันมีมันมีลูกค้าที่จำพวกว่าลงตอนแรกอ่ะไม่สั่ง อ่ารอทอดเวลาทอดเวลาไปนะครับของพี่วันชัยนี่พอบางโตลงปุ๊บเขาสั่งเลยเขาสั่งเลยเนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ย เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานยังไม่ได้ลงเลขต้นเนี่ยเมื่อวานยังไม่ได้ลงเลขต้นเนี่ยเขาก็สั่งเลยไอ้พวกนี้เขาสั่งมาก่อนแล้ว เนี่ยเขาสั่งมาก่อนแล้วนะครับแล้วก็พอเมื่อวานลงลงชุดที่มันยังไม่ได้ลงเลขต้นเขาก็สั่งเพิ่มเลยเนี่ยเขาสั่งมาก่อนแล้วแล้วก็เมื่อวานไม่ลงเลขต้นเขาก็สั่งเพิ่มเลย นะครับเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยต้นศูนย์หนึ่งศูนย์เนี่ย เนี่ยเขาก็สั่งเพิ่มมานะครับพี่วันชัยเขาจะเป็นอะไรที่แบบ เขากดติดตามไว้กด กดถูกใจกดติดตามไว้พอบางโตลงคลิปเสร็จเนี่ย นะครับมันก็จะไปเด้งที่ลูกค้าเลยแล้วเขาก็จะซื้อหรือไม่ซื้อเขาจะสั่งหรือไม่สั่งเนี่ย ก็แล้วแต่เขาเนี่ยเขาเห็นเขาสั่งเลยเพราะนั้นเนี่ยไม้บางโตมันสวยๆเยอะนะครับไม่ต้องกลัวหรอกครับก็คือถ้าหากดูพอใจแล้วสั่งเลยเหอะราคามันไม่ได้แพงอะไรเนี่ย เนี่ยดูดิหกต้นห้าพันค่าส่ง เท่าไหร่สี่ร้อยเนี่ย ค่าส่งมันปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยจริงๆอ่ะมันเยอะมันใหญ่มันใหญ่มันเยอะนะครับมันไม่ใช่เล็กๆเลยนะครับเพราะนั้นสั่งได้เลยแล้วนี่ก็อันนี้ต้นละเจ็ดร้อยนี่เห็นไหม เนี่ยค่าส่งแปดสิบเนี่ยเอาฮอร์โมนขวดหนึ่งนะครับแล้วก็ของคุณบิ๊กนี่ นี่แสงจันทร์ต้นนี้คุณบิ๊กรับไปแล้วนะครับนี่ต้นใหญ่มากเนี่ยดูในคลิปอาจจะดูเล็กนี่ถอนมาแล้วใหญ่บะลึ่งบะล่างเลยเห็นไหมแล้วก็ไอ้ต้นที่ข้างล่างน่ะไอ้ต้นดอกตัวเนี้ยเนี่ยบางโตขายไปพันเดียวเนี่ย นะครับก็เนี่ยของคุณบิ๊กรับไปแล้วนะครับอ่ะน้ำมันเหลืองน้ำมันเขียวมีครับบรรเทาอาการคัดจมูกสูดดมนะครับแมลงสัตว์กัดต่อยแพ้พืชลมพิษนะครับนี่ ของดีนะครับของโบราณนะครับขวดละร้อยนะครับสิบขวดแถมสองนะครับแล้วก็น้ำมันเขียวดับกลิ่นเต่ากลิ่นตัวนี่กับของดีของโบราณอีกอันนี้กลิ่นตัวสับๆเหม็นๆนี่ได้เลยนะครับนี่ขวดละสี่สิบ สิบขวดแถมสองอ่ะ บางโตสั่งตุ๊กตาหัวย่ามาอีกสองโหลชอบ นะครับเดี๋ยวจะเอามาเลี้ยงเองนะครับใครยาวตุ๊กตาหัวย่าก็เนี่ยตัวละห้าสิบบาท ใช่ไหมบางโตขายตัวละห้าสิบบาทเองใช่ไหมตัวละห้าสิบบาทครับเอ่อค่าส่งเหมาจ่ายก็เท่าไหร่ห้าสิบบาทเหมือนกันเนอะห้าสี่ห้าตัวก็ได้เนี่ยค่าส่งเหมาจ่ายหกสิบบาทดิ นะครับแล้วก็ฮอร์โมนขวดละร้อยเจ็ดสิบนะครับค่าส่งขวดละห้าสิบ นะครับนี่ปุ๋ยขี้ไก่หนึ่งชุดสองถุงสิบโลสามร้อยรวมค่าจัดส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสแล้วก็เครื่องปลูก นะครับชุดละสองร้อยสี่ถุงรวมค่าจัดส่งขนส่งนิ่มเอ็กเพรสนะครับอ่ะไปดูไม้อันไหนยังเหลืออยู่ นะครับ อ่ะมาอันนี้ อากาศเย็นลงนะครับมาอันนี้นี่นี่ เอาอะไรดีล่ะ มันก็มันก็มีเยอะแยะไปหมดอะเนาะ นี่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 ต้นใหญ่นี่นี่นี่ แดงอุดมทรัพย์นี่มีอยู่อีกสามต้นเนี่ยต้นละเจ็ดร้อยใช่ไหมค่าส่งแปดสิบเนี่ย ใครจะเอาสามต้นนี้บางโตขอสองพัน เนี่ยใครจะเอาสามต้นนี้บางโตขอสองพันนะถอนออกมาน่ะเหมือนไอ้ต้นที่ ศูนย์หนึ่งศูนย์เห็นไหมเนี่ยไซส์เดียวกันเนี่ยใหญ่ นะครับเนี่ยใครจะเอาสามต้นนี้บางโตขอสองพันส่งฟรี แล้วก็อันนี้นี่นี่นี่ตอญี่ปุ่นทรงสูงนี่ต้นละเจ็ดร้อยนี่ใครจะเอาสองต้นนี้บางโตขอพันสอง เห็นไหมเนี่ยตอญี่ปุ่นทรงสูงเนี่ยดูดิ สูงโอ้โหสูงขนาดเนี้ยไซส์สิบเอ็ดนิ้วต้นใหญ่ๆนี่ ใครจะเอาสองต้นนี้บางโตขอพันสอง เนี่ยส่งฟรี นะครับแล้วก็นี่อ้าวอันนี้ผิดผิดผิดนี่มีอยู่สี่ต้นนี่ขออภัยเนี่ยเป็นแดงอุดมทรัพย์นี่มีอยู่สี่ต้นเนี้ย ต้นละห้าร้อยใช่ไหมเนี่ย ต้นละห้าร้อยสี่ต้นนี้ ก็สองพันละนี่บางโตขอพันแปดนี่ สามสี่ห้าแล้วก็สิบสองนี่บางโตขอพันแปด บางโตขอพันแปดนี่ส่งฟรีเหมือนกันนะครับแล้วใครจะเอาไม้ไซส์กระถาง ไม้ตำหนิอะนะไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนี่นะครับ ก็บางโตขอยอดแล้วกันนะครับเนี่ยมีอยู่ห้าสิบกว่าต้นเนี่ยนะครับ นะครับมาเอาที่ร้านเลยนะครับก็ขอเนี่ย ก็มามาเอาก็อย่างน้อยก็ห้าสิบต้นเนี่ย ใครจะเอาห้าสิบต้นเนี่ยบางโตขายต้นละร้อยเนี่ยมาเอาเองที่ร้านเนี่ยขับรถมานะครับไม่ส่งไปรษณีย์นะครับถ้าส่งไปรษณีย์ก็บางโตมันต้องมีค่ากล่องค่าส่งค่าอะไรตัวนี้อะไรเยอะบางโตก็เอาง่ายๆเนี่ย ขอแค่ต้นละร้อยเนี่ยขับรถมาเอาที่ร้านเลยเอายอดมาให้บางโตสักห้าสิบต้นบางโตก็ขายต้นละร้อยนะ นะครับถ้าไม่ถึงก็เหมือนเดิมครับร้อยห้าสิบนะครับ ก็ใครจะให้จัดชุดส่งไปรษณีย์ก็เนี่ย สิบต้นเนี่ย เนี่ยต้นละอ่าสิบต้นพันห้าค่าส่งสามร้อยนะใครจะเอาชุดเล็กก็ สามต้นห้าร้อยค่าส่งก็ร้อยหนึ่งนะครับไซส์สิบเอ็ดนิ้ว ไซส์กระถางแปดนิ้วก็ ก็ใครจะมาที่ร้านก็ยอดร้อยต้นใช่ไหมอ่า ร้อยต้นก็ขอ ต้นละห้าสิบบาทนะครับขอยอดร้อยต้นนะก็เข้ามาเอาได้เลยนะครับไม่คัดไม่คัดลายต้นนะไม่คัดลายต้นคือจับเลยเนี่ยก็ไล่เลยไล่เลยไล่เลยไม่มีคัดลายต้นนะครับเพราะว่าถ้าคัดลายต้นก็เนาะลูกค้าก็จะเลือกแต่ของใหญ่ๆใหญ่ๆแล้วรอยน้อยๆไปในเนี้ยมันมีไม้ที่มันมันมันเป็นไม้ปกติอยู่ด้วย นะครับเพราะนั้นก็เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปแล้วกันถ้าหากให้คัดนี่ต้นเล็กๆก็ไม่ออกแล้วก็ต้นที่มันมีรอยก็จะไม่ออกเพราะว่า เดี๋ยวก็จะคัดแต่ต้นดีๆไปหมดแล้วไอ้ต้นที่ลอยๆก็อยู่ก็สรุปก็คือไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย นะครับก็เนี่ยไปหมดเลยนะครับก็ขอยอดร้อยต้นขอต้นละห้าสิบบาทนะครับใครชอบก็สั่งมานี่ ไม้สิบต้นพันแถมสี่ยังมีประมาณสองชุดเนี่ยมันมันเท่าไหร่อ่ะมันสิบสี่ยี่สิบแปดใช่ไหมอันนี้มันมียี่สิบหกต้นเดี๋ยวไปเอาอีกสองต้นอยู่ข้างในยังไม่มีดอกนะครับก็ไม้พอมันมีดอกพอมันเริ่มแทงดอกมันตัวก็ออกมาวางตรงนี้ตรงนู้นมันเต็มไปหมด นะครับเนี่ย นั่นน่ะแบบของหลวงพ่อสิบต้นพันแถมสี่จัดเลยนะครับค่าส่งร้อยห้าสิบคุ้มจะตายต้นเริ่มเลยนะครับอันนี้ก็ อะไรนะเนี่ย ย้ายไปนี่ละ นะครับเพราะว่าใส่กระถางนี้แล้วมันโอ้โหเบียดเหลือเกินบีบซับ กระถางกระตีดหนึ่งต้นไม้ต้นมาเริ่มนี่เขาต้องอยู่แบบนี้นี่ นี่ไอ้ต้นน้องขาวโบ๊ะเนี่ยขาวต้นขาวดอกสวยมากเลยนะครับดอกสามชั้นนะครับดอกสวยขาวโบ๊ะบางตัวเรียกน้องขาวโบ๊ะนี่มันต้องอยู่กระถางหกปี๊บมันถึงจะสมน้ำสมเนื้ออันนั้นมันบีบเกินบางตัวบอกแล้วไม้บางตัวมันต้นใหญ่แต่ที่ไม่มีขึ้นก็คือว่า มันไม่มีกระถางขึ้นนะครับแล้วเนี่ยพอยกต้นของ คุณบิ๊กออกไปบางตัวก็เอามาลงเลยบางตัวลงไม้เนี่ยเห็นเปล่าไม้ไม่สะเทือนหรอกเพราะว่าบางตัวล้อมมาคือขุดมาล้อมมานะครับเพราะนั้นรากเนี่ยมันมันจะไม่เสียหายเลยก็คือการยกไปยกมา ก็คือมันไม่ได้ใช้เวลานานไงยกจากตรงนั้นมาตรงนี้นะครับพอแดดหมดก็ทำเลยพอถอนคุณของพี่บิ๊กขึ้นของคุณบิ๊กขึ้นก็ทำเลยนะครับเพราะงั้นไม้บางตัวมันมันไม่ได้แบบว่าโอ้โหต้องมาทำกรรมวิธีอะไร คือมันไปถึงลูกค้าเนี่ยที่ใบมันร่วงดอกมันร่วงเพราะว่าไม้มันถูก เขาเรียกอะไรวางผึ่งให้รากมันแห้งแต่มันจะทิ้งนิดหน่อยเท่านั้นแหละนะครับเอาไปถึงเนี่ยต้นไม้ที่ไปที่ลูกค้ารับจากบางโตไปไปถึงอ่ะ พอลงปลูกเนี่ยลดฮอร์โมนเร่งรากอ่ะ สามสี่วันติดเลย นะครับแล้วมันจะไม่ไม่ดอกมันไม่ค่อยร่วงใบมันจะไม่ค่อยร่วงมันจะเร่งทำมาหากินเลยนะครับก็เป็นสูตรหลักสูตรที่ ลูกค้าบอกบางโตมาอีกทีบางโตก็ไม่มีความรู้หรอกบางอย่างลูกค้ารู้บางลูกค้าเก่งกว่าบางโตอีกบางโตไม่ได้เก่งกาจอะไรหรอกแค่ทำอะไรซ้ำๆมาเป็นจะยี่สิบปีแล้วมันเลยรู้เรื่อง แต่ว่าบางอย่างมันก็คือเส้นผมบางภูเขาอะนะครับบางทีลูกค้าก็เออบอกมาว่าเออทำอย่างนี้อย่างนี้สิไม้จะไม่มีปัญหาบางโตก็ทำจริง นะครับใครที่ไปปลูกไม้ใหม่อะบางโตถึงบอกพอปลูกเสร็จน่ะเอาฮอร์โมนเร่งรากอะผสมน้ำหนึ่งฝาต่อน้ำสองลิตรอะนะครับ รดให้ทั่วโคนต้นเลยรดอย่างนั้นอะตอนเช้าอ่ะสามสี่วันติดอ่ะไม้ไม่มี drop นะครับนี่ เนี่ยต้นละสี่พันโคตรจะใหญ่เลยนะครับไม่ติดกิ่งหนึ่งเนี่ยตัวดอกหอมเนี่ยแล้วก็นี้อีกเนี่ยสี่พันเนี่ยโคตรจะใหญ่เลยเนี่ยตัวดอกหอม นะครับ สองต้นเอาเจ็ดพันเอาค่าส่งสามร้อยนะต้นเดียวก็สี่พันค่าส่งก็สามร้อยเหมือนกัน นี่ น้องขาวโบ๊ะนะครับอันนี้ก็ห้าพันนะครับห้าพันค่าส่งก็สามร้อยหนุ่นมีน้องขาวโบ๊ะอีกต้นหนึ่งหนุ่น นะครับอันนั้นก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นตอยักษ์ญี่ปุ่นดำๆดูแล้วมั้งตอนบ่าย นะครับดูแล้วมั้งตอนบ่ายนะครับเนี่ย เนี่ย <coughs> น้องขาวโบ๊ะนะครับก็ยังอยู่ เนี่ย สวยไหมนี่เนี่ยก็สวยนี่ เนี่ยขอห้าพันค่าส่งสามร้อยสองต้นนั้นเอาแปดพัน นะครับขอแปดพันค่าส่งก็เอามาสามร้อยนะครับ เนี่ย ต้นละพันห้านะสามต้นสามพัน ค่าส่งก็ เอามา เท่าไหร่นะสามต้นสามพันค่าส่งสามร้อยเนอะหกต้นห้าพัน ค่าส่งก็เอามาสี่ร้อยเนี่ยสวย ไม้สวยเยอะอันนี้ยังไม่ได้ลงเลข เนี่ยไม่ได้ไม่ไม่ได้ลงเลขนี่นี่ก็สวยเนี่ยต้นละพันห้าเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ได้ลงเลขนะครับนี่ นะครับแล้วก็มีอันนี้อีกเนี่ยเนี่ยถอนให้คุณอ่าถอนให้พี่วันชัยหมดแล้วเนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ได้ลงเลขนี่ก็สวย เนี่ยสามต้นสามพันเนี่ยอันนี้ก็สิบเอ็ดนี่ก็สวยอันนี้มันกิ่งมันยังสั้นไปหน่อยนะครับแต่โขดอะสวยนี่ สวยนี่ สวย นะครับเท่ากับตรงนี้ก็มีบางตัวไม่เรียงเลขต้นนะนะคือบางตัวถ่ายไปตรงไหนก็เนี่ยต้นที่เก้า ต้นที่สิบเอ็ด อันนี้ไม่มีเลขต้น นะครับแล้วก็มาต้นที่สิบหกนี่สวยเป็นตอเอ่อตอทรงบอนไซลีลารากสวย แล้วก็ต้นที่สี่นี่ นะครับแล้วก็ต้นนี้นะครับนี่ลีลานี่สวยมากเลย นะครับเนี่ยต้นละพันห้าค่าส่งก็ต้นละร้อยสามต้นสามพันค่าส่งสามร้อยหกต้นห้าพัน ค่าส่งก็สี่ร้อยนะครับแล้วก็มีตรงนู้น นะครับนี่ตรงนู้น นี่ นี่ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งสวย ต้นที่สองเป็นแดงอุดมทรัพย์ต้นที่สาม นะครับนี่ต้นที่สามเป็นลูกไม้ดอกม่วงออกชมพูเนี่ยต้นที่สาม นะครับต้นที่หก นะครับต้นที่เจ็ด นะครับแล้วก็ต้นที่แปดนะครับนี่ นะครับสามต้นสามพันหกต้นห้าพันนี่อันนี้ก็ยังไม่มีเลขต้น โอ้ยนี่เป็นแสงทอง นี่ก็เป็นแสงทองเนี่ยนะครับนี่เป็นแสงทอง รากสวยมากนี่ยังไม่มีเลขต้น นะครับนี่แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ขอพันห้าเนี่ยต้นที่สองต้นนี้ขอสองพัน นะครับแล้วก็มาฝั่งนี้นะครับตัวอื่นก็ใครสนใจตัวอื่นก็ราคาเหมือนเดิมนะครับอยู่เหมือนเดิม นะครับนี่สองพันแดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ โอ้อันนี้ทั้งต้นเลยอันนี้สวยมากนะครับนี่สองพัน รากสวยนี่ดู สองพันค่าส่งก็ร้อยหนึ่งอันนี้ก็สองพันเป็นตอยักษ์ซาอุนะครับนี่อันนี้มีมีหนึ่งสีสองสีเดี๋ยวรอดอกบานก่อนก็ได้นะครับ เด็ดก่อนเลยดอกมันจะบานได้ไงเนี่ยพอไอ้นั่นหน่อยบางตัวก็เด็ดละนะครับนี่ นี่นี่ก็สองพันต้นใหญ่มาก อันนี้ขอพันห้าแดงอุดมทรัพย์เหมือนกันแต่ไม่ติดกิ่งนี้นี่เดี๋ยวเสียบใหม่เอาละกันนี่ไม่ติดกิ่งนี้ไม่ติดกิ่งเดียวแล้วเนี่ยขอแค่พันห้าแหละแม่แค่นี้เอง นะครับไม่ติดกิ่งหนึ่งขอพันห้า นะครับอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ไม่ติดสองกิ่งแต่ทรงสวยมากนะครับนี่ขอพันห้าและอันนี้ก็มีแดงอุดมทรัพย์อยู่ห้ากิ่งข้างหน้าข้างหลังเป็น เหลืองทรัพย์เจริญเบอร์สองนะครับอันนี้ก็ขอสองพัน นะครับค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับ ใครจะซื้อหลายต้นบอกบางโตราคาลดหลั่นได้นะครับเนี่ย นะครับนี่ อันนี้มันต้นละสองพันใช่ไหมเนี่ยนี่สองพันสองพัน สองพันใช่ไหมเนี่ยสามต้นเนี่ยบางโตขอห้าพัน แล้วก็อันนี้ต้นละพันห้านะครับสองต้นเนี้ย สองต้นเนี้ยบางโตขอสองพันห้าเนี่ยใครจะเอาสองต้นนี้บางโตขอสองพันห้าแต่ขอค่าส่งบางโตอ่ะสองร้อยนะ เนี่ยสองต้นเนี้ยต้นละพันห้าต้นละพันห้าเนี่ยเพราะว่ามันกิ่งไม่ติดหน่อยใครจะควบควบคู่สองต้นเนี้ยบางโตขอแค่สองพันห้า นะครับอ่าบางโตขอค่าส่งก็สองร้อยนะครับ แล้วอันเนี้ยต้นละสองพันใช่ไหมเนี่ย ใครจะเอาสามต้นเนี้ย บางโตขอแค่ห้าพันเนี่ยใครจะเอาสามต้นเนี้ยบางโตขอแค่ห้าพัน ขอค่าส่งก็สามร้อยนะครับ หรือใครบอกว่าโอ้ยเอาทั้งหมดเลยได้ไหมอ่ะเนี่ย เท่าไหร่นะสามพัน ไอ้ห้าพันกับสองพันห้าห้าพันเจ็ดพันห้าใช่ไหมใครจะเอาทั้งห้าต้นเนี้ย นะครับใครจะเอาทั้งห้าต้นนี้นะหนึ่งสองสามสี่ห้านะอ่า บางโตขอหกพันห้าเนี่ยเหมาห้าต้นเนี้ยบางโตลดอีกเลยลดลงไปอีก ใจถึงไหมล่ะเอ้ยไม่ได้ไม่ได้มันลดแล้วนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ มันมันเท่าไหร่นะสามพันกับสองพันห้าใช่ไหม ไอ้ห้าพันกับสองพันห้ามันเจ็ดพันห้าเออใครจะเอาทั้งห้าต้นเนี้ยบางโตก็ ขอเจ็ดพันอ่าขอเจ็ดพัน เอาค่าส่งมาก็ สักสี่ร้อยแล้วกันนะครับเนี่ยห้าต้นเนี่ยใหญ่โคตรเต็มนะครับ คุ้มคุ้มนะครับนี่แล้วต้นนี้ขึ้นมาใหม่อีกแล้วกระถางนี้เฮงเฮง คือบางโตจะมีไม้เฉพาะที่จะลงกระถางอย่างเงี้ย นะครับมาไว้โชว์ต่างหากเลยนี่ ดอกนี่ อุ้ยหลุดแล้วนี่ แดงดอกใหญ่อะตัวใหม่ ดูลีลารากตรงนี้จะเป็นแบบไม้ลีลารากแบบต้นไม่ใหญ่แต่โหดโหด ดูดิ รัดโหดโหดเลยนี่ดูราก ลีลารากรัดโหดดอกยังไม่บานนะแดงดอกใหญ่ตัวใหม่ๆแดงดอกใหม่ตัวใหญ่ๆอ่ะแดงดอกใหม่ดอกใหญ่ๆนี่ ดูลีลากินขาดบางโตไม่ค่อยสนใจเรื่องดอกเท่าไหร่หรอกบางโตเพราะไม้บางโตทำเก็บมาเนี่ยเห็นปะ ดูดิ นี่ไม่ได้แต่งนะนี่ดูสุดๆยังไม่ได้แต่งเลยนะครับนี่ เนี่ย เป็นไง เนี่ยขอพันค่าส่งร้อยหนึ่งใครจะเอาทักมาโคตรสวย นะครับเนี่ยสวยมาก เอาลีลาเลยสวยมากสวยจัดเลย นะครับอยู่ในกระถางสิบแปดนิ้ว ขอพันหนึ่งค่าส่งร้อยหนึ่งใครจะเอาทักมาสวยมาก นะครับก็สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้มึงโตด้วยนะครับอ้อต้นนี้ มีลูกค้าถามมาขายไม่ได้แล้วนะครับยังขายไม่ได้นะครับนี่ ต้นนี้เฮงๆอีกแล้วต้นไม้แห่งความสุขนี่ชวนชมต้นนี้แห่งความสุขจริงๆนะ มีนกมาทำรัง นี่ เห็นยัง นี่ มีไข่สองฟองนี่มีนกมาทำรังนะต้นนี้ บอกแล้วต้นนี้มันต้นเฮงๆจริงๆนะครับบางต้นถึงบอกว่า ต้นไหนที่นกมันมาทำรังอ่ะโคตรจะเฮงเลยต้นไม้ทุกต้นของบางโตที่นกมาทำรังลูกค้าจะจองไว้แล้วพอตอนนกเขาออกไข่เสร็จแล้วพอเขานกเขาบินได้เขาไปเนี่ย ลูกค้าก็ถึงจะเอาไป นะครับนี่ เนี่ย กิ่งตอนราชินีพันดอกสายคงประทานเนี่ย ชื่อรูปงามๆนามพ่อๆนี่นกมาทำรังด้วยต้นนี้คือต้นไม้ที่เฮงๆต้นไม้ที่เป็นต้นไม้แห่งความสุขเลยนะเพราะว่าต้องเป็นต้นไม้ที่ปลอดภัยแล้วก็ ดีมากอ่ะไม่งั้นนกไม่มาทำรังหรอก นะครับอันนี้เรื่องจริงบางโตบางโตดูได้เลยต้นไม้แต่ละต้นที่นกมาทำรังเนี่ยลูกค้ารู้นี่ว่า คุณลักษณะพิเศษคือนกมาทำรังอ่ะแสดงว่ามันที่ไหนที่มันปลอดภัยที่สุดอ่ะก็ดูดิ กี่ ต้นไม้ตรงนี้มีกี่สิบต้นอ่ะเป็นร้อยต้นเนี่ย ดูเลย แล้วทุกต้นอ่ะมันก็ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นแหละนะครับแต่ทำไมนกมันเลือกมาทำรังต้นนี้แล้วต้นนี้มันอยู่ข้างหน้าด้วยนะเออเลือกมาทำรังต้นนี้เหมือนต้นแดงตรงนู้นอ่ะต้นไม้เรียงเต็มเลย แล้วก็ เลือกมาทำรังต้นนั้นอ่ะ อ่าก็คิดเอาแล้วกันนะครับเอาไปแล้วลูกค้าไปแล้วแล้วก็ต้นจำได้ไหมตอลีลาที่อยู่ตรงนู้นอ่ะ อ่า เนี่ยต้นไม้ตั้งเยอะทำไมเลือกมาทำรังตรงนั้นน่ะเออลูกค้าก็เอาไปแล้วมันเป็นต้นไม้เฮงเฮงอันนี้เราพูดตามความเชื่อคนไทยอะนะ เนี่ยต้นนี้ก็ต้นเฮงเฮงเนี่ยบางโตที่บางโตลงขายไว้แปดพันเนี่ย ขอค่าส่งเอามาให้ตั้งห้าร้อยต้นมันใหญ่มากยี่สิบกว่าโลกับสามสิบโลอ่ะนี่พูดจริง เนี่ย นกมาทำรังนะครับสองวันละสองสามวันแล้วเนี่ย นะครับก็ไข่สองใบ เดี๋ยวให้เห็นใกล้ๆโอ้ยเดี๋ยวกลัวกลัวเขาหนีกลัวเขาหนีนี่เห็นไหม นี่ไม่ค่อยยุ่งนะครับจะบอกแต่เมื่อเช้าก็ลืม นะครับเนี่ยนะครับเนี่ยก็ ตัวขายไปที่ไหนแปดพันเนาะค่าส่งห้าร้อยนะครับใหญ่มากเต็มกระถาง แปดสิบเซนนะเนี่ยข้างล่างนี่มีแต่รากนั้นเลยไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลยนะครับเอาเครื่องปลูกโปะไว้รากล้นล้น ใครเอาต้นนี้ไปต้นไม้แห่งความร่ำรวยต้นไม้แห่งความจำเริญต้นไม้แห่งความปลอดภัยต้นนี้ชวนชมต้นนี้นะครับ ก็เอาไปใส่กระถางเมตรยี่สิบเหอะขึ้นเมตร ขึ้นเมตรบางโตก็คิดว่ารากมันเกินอยู่แล้วแหละแต่ใครขึ้นเมตรมันก็จะเบียดเบียดหน่อยก็คือเนี่ยกระถางแปดสิบเซนก็คือเท่านี้เอาไปขึ้นเมตรก็จะเห็นเบียดเบียดแบบนี้เพราะมันใหญ่มาก นะครับก็เอาไปขึ้นเมตรยี่สิบซื้อกระถางแพงหน่อย แต่เฮงเฮง นะครับเป็นราชินีกิ่งตอนสายคงประทานนะโคตรเฮงเฮงอ่ะนะครับอันนี้เราพูดเลยเห็นเลยเนี่ยเห็นเรื่องจริงเห็นของจริงอ่ะเห็นต้นไม้จริงอ่ะ นะครับก็สวยงามอร่ามตานะครับสำหรับวันนี้ก็ ชอบต้นไหนอะไรยังไงก็ทักทายมาแล้วกันนะครับ ของดีของสวยนะครับของเฮงๆ นะครับของพันนี้มัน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 อธิบายไม่ได้อะมันอธิบายเป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นราวเป็นแบบเชิงวิทยาศาสตร์ไม่ได้หรอกนะครับ มันอธิบายได้คือใครที่เอาไปปลูกเลี้ยงแล้วก็รู้เองนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับสวยงามดูเด็ดดูซั่วทรงองค์เอวเขาดิ ไงเนี่ยเจ็ดพัน นะครับใครพอมีสตุ้งสตังก็ซื้อไปเหอะไม้รากธรรมชาติดูดิเมนใหญ่ๆแล้วก็เปิดหน้าไม้อย่างเงี้ยรับทรัพย์ทั้งสี่ด้านเลยนะ นะครับแล้วก็มีต้นนี้อีกต้นหนึ่งเนี่ยเปิดหน้าไม้รับทรัพย์เนี่ย หน้าใหญ่ใจโตเนี่ยเนี่ยทรงเรือใหญ่มากสวยมากนี่ทรงโบราณเลยนะครับใครชอบก็ทักมาสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และก็จริงใจต่อกันการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ ความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่าอกตัญญูอย่าเนรคุณกับคนที่มีพระคุณต่อเรานะครับตัวเรารู้ดีนะครับว่าใครที่มีบุญคุณกับเราตัวเรารู้ดีว่าตอนที่เราลำบากใครที่คอยช่วยเหลือเราอยู่ข้างๆเราและคอย ช่วยเราประคองเราให้รอดพ้นจากสิ่งที่ยากลำบากนั้นตัวเรารู้ดีทุกอย่างครับเพราะนั้นอย่าอกตัญญูครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ